สวัสดีครับ นะครับวันนี้มาถ่าย เจ้าประดูตัวนี้ให้ดูนะครับ เจ้าประดูตัวนี้นะครับก็อายุก็น่าจะ เกินขวบแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเริ่มน่าจะผัดขนแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ผมถ่ายคลิปลงไปนะครับก็ ตอนนั้นเขาอายุประมาณสัก แปดเดือนนะครับตัวนี้ก็ผ่านมาเจ็ดเดือนแล้วนะครับก็ ประมาณสิบสี่สิบห้าเดือนได้นะครับ จะมาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขนเขินก็เริ่มร่วงไปแล้วนะครับ ช่วงหัวก็มีรอยโดนตีนะครับเนื่องจากว่ามันตีกันเองนะครับ ทีแรกมันเป็นประหลวดนะครับตรงหัวผมก็ผ่าออกไปแล้วนะครับ พอดีกลับมาจากตัดยางนะครับ หกโมงครึ่งครับเห็นมัน ตีตีกันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหายหายดีแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ต้องเวลาไปไหนก็ต้องเอา ขังไว้นะครับ ขนหางที่เคยยาวก็เริ่มหลุดเริ่มร่วงแล้วนะครับ นี่ก็ออกมาคุยดินเล่นดินกับตัวเมียนะครับหลังจากที่ฝนตก ตกเมื่อเช้านะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ก็ยังมีคู่ที่ตีกับเจ้าประดูนที่ผมลงคลิปไปนะครับก็จะอยู่ข้างนอกนะครับ พอเช้ามาก็ออกไปอยู่ข้างนอกอยู่ในสวนยางนะครับ พาตัวเมียไปคุยเคลียร์นะครับเดี๋ยวว่างๆผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าตัวนี้ยัง ยังดีอยู่ยังอยู่หรือเปล่านะครับยังดีอยู่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็มาถ่ายให้ประดู ตัวนี้ก็ยอดวิวในคลิปนั้นก็เป็นแสนแล้วนะครับ ก็กะว่าจะเก็บเอาไว้ทำ พ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับ ช่วงนี้ เรื่องไก่ก็ยัง ไม่ค่อยที่บ้านก็ยังไม่ค่อยนิยมที่จะ เอาไปลงซ้อมนะครับ เพราะว่าทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยโควิดด้วยนะครับ ก็ยังไม่ได้เห็นฝีไม้ลายมือกันแบบเต็มขั้นนะครับ ก็เก็บไว้ทำพ่อพันธุ์นะครับ พอช่วงไหนที่เขาเริ่ม เริ่มนิยมกันนะครับผมก็จะไปหาแม่ แม่ไก่ใหม่ๆใหม่ๆมานะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้ว ไก่ที่บ้านนี่ก็เป็นพ่อเดียวกันนะครับอาจจะเป็นคนละแม่นะครับ แต่ว่าเลือดมันจะชิดเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปหาแม่พันธุ์ ที่มันคนละสายเอ๊ะที่มันคนละ คนละพ่อคนละแม่กันนะครับ จะเอามาลองผสมเจ้าประดู่ดูนะครับ แต่ตอนนี้ก็ปล่อย เลี้ยงเท่าที่มีอยู่นะครับไม่ได้เพาะเพิ่มนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ไว้เท่านี้นะครับยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ